ไอ้เหี้ยแม่งมาโคตรเยอะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูทำเป็นถอดชุดกันแล้วกันถอดชุดเนียนแล้วกัน แล้วกูไปปาดสักตัวแล้วกูบอกอุ้ยลืมใส่ช็อปอย่างนี้ได้ปะไอ้เหี้ย นี่ไงตัวเนี้ยยืนแอคเนี่ย โอ้โหเหี้ยมันควักไม้มันควักไม้ กูบอกอุ้ยลืมใส่ช็อปมาเหี้ยเดี๋ยวกูตัวเก็บงานเอง เฮ้ยโรงเรียนโดนบุกโรงเรียนโดนบุกเฮ้ยโรงเรียนโดนบุกเฮ้ยโรงเรียนโดนบุกโรงเรียนโดนบุก ไปครับผมตัวเก็บงานมาแล้วจ้า ตายไปสัตว์ โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่ในผมดนอยู่ใน4 kings อีกแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็พาไปตรงไปตีเลยเมื่อกี้ผมลืมอัดคลิปผมแบบอีโมไป 4-5 ตัวไอ้เหี้ยคือแบบลืมอัดคลิปแล้วแบบเนี้ยมันยืนกันอย่างเงี้ย
เลบานอนแทงให้โดนนะจ๊ะ
ว่าไงครับลูกชายเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะเอ้ยนุ่มมาดินุ่มมึงอ่ะขึ้นรถกับกูมาเร็วเมื่อกี้ผมไปกับเด็กคนเนี้ยเนี่ยแล้วแบบ นะไอ้หนุ่มไหนวะเออเนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ยแหละเมื่อกี้เราไปนั่นเมื่อกี้ไอ้เชี่ยแล้วแบบกูอีโมไปกี่ตัวมึงบอกเพื่อนไป
ใช่ครับไอพี่โดนโคตรเก่ง
เอออันนี้พูดอีกเอาแล้วป้ายรถเมล์นี่ใครเอาเชี่ยอะไรมาติดข้างหลังเนี่ยงัดออกได้ไหมเนี่ย
ไปขัดเลยพี่ลงขัดตอนนี้เลย
ไปกระหนกดีกว่าเพื่อนไปกระหนกดีกว่าโอ้ยเฮียไปบุกกระหนกดีกว่า
ตอนนี้ผมแก้ตัวตอนนี้แก้ตัวก่อนละกัน
เออตอนนี้เฮ้ยเฮียรับอ้าวแม่ง ไอ้สัตว์แม่งมาถึงที่เลยเฮ้ยขอโทษครับ
เลย
โอ้โหเฮียเฮ้ยบุกถึงถิ่นก้าวแม่งเลยเพื่อน กูฟัน มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันเหลือทีเดียว เฮียเอ้ยแทงไม่โดนว่ะเฮียเฮ้ยขอโทษ โอ้ยเฮีย โอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดนเพื่อนตาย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 มันตายมันตาย เอาเอ้ยมึงใส่จอบก่อนเพื่อนมึงใส่จอบก่อนโอ้ยโอ้ยกู เฮียแทงแทง
กู
โอ้ยเฮียเอ้ยมึงลงมาดิสัตว์
ลง
เออแทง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  เออ
เป็นไรขาด
ไอ้เหี้ย เอาไปมันจะไปไหนโอ้ยโอ้ยขอโทษโอ้ยกู ไอ้
โรงเรียนโดเรมอนนะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
ไอ้เหี้ยไอ้พวกกระจอกไอ้เหี้ย
โรงเรียนโดเรมอนเหรอ
กูอีหมดกูอีหมดหนึ่งเว้ยกูอีหมดเพื่อนหนึ่งเว้ย ไอ้เหี้ยโอ้
ไปบ้ามันดิดูลายเอ็มอน
ไม่บัฟหรอกไอ้เหี้ยไปกลับก่อนเติมเลือดก่อนเพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรฮาเลยปั่นเมื่อกี้หมดเพื่อน ราชาเปล่า เย้ยแม่งกูไม่น่าไปอีหมดเพื่อนเลยไปเดี๋ยวเรารักษาตัวกันครับผม ฮะไอ้หนุ่มกูมาแล้วเฮีย
พี่ลองกินดูดิมันอาหารพี่จะเต็มเว้ยเอาตรงๆครับอาหารพี่จะเต็มเลยเว้ย
ใช่เหรอ
เอาดีพี่
เฮ้ยไปกันไม่ได้เพราะมึงจะพากูไปบวชอีกเนี่ยกูกำลังมันเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเหรอเอากินยายำดิใครก็ได้กินอะไรดิ
ใครจะหาแดกไว้สัตว์ เฮียกูไปหาบุกโรงเรียนอื่นดีกว่าไอ้เฮียเอ้ย ไปหาบุกมั่วซั่วดีกว่าเมื่อกี้แม่งกระหนกมาบุกกูถึงที่ไหนเฮียนี่ไงกูได้รถละไอ้เฮียรถใครไม่รู้ เออ
รถไฟเหรอ
เฮ้ยส้นตีนมึงเป็นเฮียอะไรไฟเต็มตีนเลยอ่ะ
แล้วมันคุยอะไรโดนโง่
โอ้โห ไอ้เฮียเอ้ยขอโทษพี่ผมไม่ได้อะไรหรอกพี่
ลงมวยกับกูไหมล่ะ
โอ้โหทำไมเสียงพี่เหมือนหุ่นยนต์เลยพี่
หุ่นยนต์หน้ามึงอะดูเค
เฮ้ยเดี๋ยวผมหลบนะพี่พี่เคกอ่ะ
ไปพากูไปบู๊ดิกูอยากบู๊อ่ะ
พี่อยากบวกกับไว้เฮ้ยเด็กไหนวะน่ะเฮีย
ไอ้เด็กเรา
เฮ้ยใช่เหรอไม่พี่แต่เราเนี่ยขับไปปุ๊บแล้วเราจอดปุ๊บแล้วเราแบบปาดคอมาเลยใช่ปะ
เออ
พี่ก็แบบพี่ก็ทำตามที่ผมสั่งใช่ไหมว่าพี่เหมือนควายอ่ะเข้าใจไหมแบบตามเจ้านาย
ควายพ่อมึงอ่ะ
ขอโทษพี่เฮ้ยพี่จะด่าผมอย่างเดียวเลยอ่ะพี่ด่าพ่อผมด้วยแล้วพ่อพี่อ่ะ
โอ้มันโง่ไงโดนโง่
เป็นพี่ดูผมไปปุ๊บผมอีโมใส่เลย
ไปดิ
ชนขึ้นมาข้างบน
จัดการดิ
โทษ
เพิ่งเล่นจบเพิ่งเล่นจบ
เฮ้ยเพิ่งเล่นจบเฮ้ยฮะครูดา
เฮ้ยขอโทษไม่เฮียมึงพูดช้าไป ไปขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาเขาเพิ่งเล่นจบเขาเพิ่งเล่นจบ
ร้อนเกิน
ไม่มันไม่ถอดเสื้อไอ้เหี้ยกูนึกว่าแบบพร้อมบวกไอ้เหี้ยแต่พูดถึงก็เอาแม่งเลยละกันว่ะไอ้เหี้ยพูดถึงก็เอาแม่งเลย
เฮ้ยพอ
ไอ้เหี้ยไปบุกโรงเรียนอื่นไปบุกโรงเรียนอื่น ไอ้สัตว์แม่งมาผลัก ไม่แม่งมาผลัก ไม่มันมาผลักกูแล้วมันบอกเพิ่งเล่นจบกูเลยเขกกระบาลไป2 ทีเหี้ย หยุดไม่อยู่ด้วยเอ้ยถามมันกันเด็กไหนเนี่ยฮัลโหลเด็กไหนมึงเด็กไหนเนี่ย เอาไอ้เหี้ยกูถามเด็กไหนถอดชุดมึงปัญญาอ่อนไหม ดูโดเรมอนเยอะไปมึงอ่ะ
มึงก็โหดเกิน
ไม่ถามเด็กไหนเดินถอดชุดนี่ไอ้เหี้ยเอ้ยกูละปวดจิตว่ะปวด Head and Shoulder ว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงขำเหี้ยอะไรขำมึงขำเสียงหุ่นยนต์นะมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์
เป็นเหี้ยหน้ามึงอ่ะ
เอ้ยไอ้เหี้ยมึงมีเสียงใหญ่กับเสียงเล็กรวมกันเหรอ
เป็นคน
เป็นคนนะตลกนะไอ้เหี้ยกูไปไล่สัตว์ พากูไปร้านซื้อรถเดี๋ยวกูจะไปซื้อรถใหม่โง่มากเลยมึงนะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่หล่อเสือโง่ไม่รัดเข็มขัดอีกนะเว้ย ไปลองไปอีกลองไปชื่ออีกทีนึงที่เผื่อจะมีคนนี่เหี้ยเอ้ย โอ้ประตูรถขาดเลยไอ้เหี้ย
ก็มึงขับโง่ไง
มึงนั่งโง่ไอ้เหี้ยแล้วเข็มขัดมึงยังไม่รัดเลยโง่ กูชนกำแพงนิดเดียวพ่อมึงพุ่งเหลาออกหน้ากระจกไอ้สัส ผมดูดิฟดิ
ดิบเน่าๆไอ้เหี้ย
เข้าโค้งดีจัดนะครับ
ที่นี่หิวตังค์ไอ้เหี้ยเต้นเพื่อตังค์
อะไรนะ
มึงอะเต้นเพื่อตังค์ไอ้เหี้ยหิวตังค์จัด
กูไม่ได้หิวไอ้ควายเขาโดนมาให้กูต้องเต้น
มึงไม่โอนกลับอ่ะ
โอนกลับเหี้ยอะไรควายมึงโง่เลยเขาโอนตังค์ให้จะเลยโอนกลับอีกนะไอ้เหี้ย อะไรมึงก็ปากดีใช่ย่อย
ก็มึงหิวตังค์อ่ะ
หิวเหี้ยอะไรเขาเรียกหิวโซครับ โอ้ยไอ้เหี้ยกดผิดเพื่อนกดผิดกดผิด เอาไอ้เหี้ยกูกดผิด
มึงจะโดดลงเพื่อ
ไอสัตว์ก็กูกดผิดมานี่เดี๋ยวกูขับเอง ไอ้เหี้ยกูจะกดรัดเข็มขัดไอ้เหี้ยพ่อมึงกับปุ่มเสือกใกล้กันอีกนะไอ้เหี้ย มึงเดินกูเดี๋ยวกูพามันไปชนปั๊มด้วยไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ยเยอะมันมีอะไรทำมาเพื่อนที่เนี่ยฮะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วมึงมาทำเหี้ยอะไรอะกูถามตรง
มาเล่นกับน้อง
ๆน้องมึงเหรอน้องชื่ออะไร
ฮะ
น้องชื่ออะไร
ควายโดนไง
โอ้โหควายปากดีใช่ย่อยนะเนี่ยมึง ตายเบิร์ดอะ ไอ้เหี้ย
เอาเหี้ยกูตกใจหมดเลยสัส
ไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี้ยโดนไอ้โง่
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้แบงค์
ไม่ไอ้โดนขับไอ้โดนขับไอ้โดนขับ
เอามึงขับเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้โดนไอ้โง่
หมดไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ขับไอ้โดนขับเนี่ย
โอ้แล้วกูเติมน้ำมันอยู่เหี้ยเลย
โอเคครับทุกคนตอนนี้กูเกิดละไอ้ที่ยังไม่มีรถกลับด้วยทำไงวะเนี่ยโอ้โห จริงๆผมอยากจะซื้อรถแรงๆสักคันหนึ่งนะทุกคน เชื่อแต่ตอนนี้แบบ มึงดูโรงเรียนดิโรงเรียนที่อะไรวะเนี่ยกนกเหรอ โอ้กนกมันออกล่าว่ะ โอ้ยสัตว์กนกแม่งเต็มกราฟเลยว่ะ น้ำบานแม่งจัดเต็มเดี๋ยวลองขับตามไปก่อนไอ้เหี้ย โอ้กนกน้ำบานแม่งจัดเต็ม เฮ้ยพี่ไปบูป่ะพี่บูโคตรเยอะอะบูโคตรเยอะไปป่ะไปบูป่ะพี่
รถพัง
ไปบูป่ะพี่บูผมเห็นบูโคตรเยอะอะ เฮ้ยมันกลับโรงเรียนเหรอวะถ้ามันกลับโรงเรียนกูไปฟ้องพี่ไปฟ้องรุ่นพี่ที่โรงเรียนกู เฮ้ยหรือว่ากูจะชนมันให้มันหงุดหงิดดีวะให้มันด่ากูเล่นๆอ่ะ
แล้ว
โอ้ยเฮียมันกลับโรงเรียนว่ะ เออ กูชนแม่งเล่นๆดีกว่าถ้าไม่ได้กลับโรงเรียนอ่ะ ดัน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  กูดันกูดันกูดัน อ้าวล่วงเลย โกโก้กลัว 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 เฮ้ยพี่ ไปเอากระหนกป่ะพี่แม่ง
3,000
ไม่พี่แบบกระหนกแม่งกระทืบผมเนี่ยเลือดอาบอ่ะ
ไอโดนนี่หว่า
ไปเอากระหนกไปดิเฮ้ยแม่งมาแล้วเฮ้ยแม่งมาแล้วพี่ระวังพี่ เฮียแม่งมาโคตรเยอะไอสัตว์เดี๋ยวกูทำเป็นถอดชุดกันแล้วกันถอดชุดเนียนแล้วกัน แล้วกูไปปาดสักตัวแล้วกูบอกอุ้ยลืมใส่ช็อปอย่างนี้ได้ปะไอ้เหี้ย นี่ไงตัวเนี้ยยืนแอคเนี่ย อุ้ยเหี้ยมันควักไม้ บอกอุ้ยลืมใส่ช็อปมาเหี้ยเดี๋ยวกูตัวเก็บงานเอง เฮ้ยโรงเรียนโดนบุกโรงเรียนโดนบุกเฮ้ยโรงเรียนโดนบุกเฮ้ยโรงเรียนโดนบุกโรงเรียนโดนบุก ไปครับผมตัวเก็บงานมาแล้วจ้า ตายไอ้สัตว์ อุ้ยเอาไอ้เหี้ยกูตายเลยสัตว์เอ้ย เออกระโดดอุ้ยแม่งเยอะจริง
มาบุกใหม่นะเดี๋ยวผมเอามึงลงให้ดู
โอ้โห เยอะ
เอากระหนก
ใช่ไหมวัยรุ่น
เอ้ยขอโทษ
โบขี้หีเร็วโบขี้หีรีบ
เอ้ยใครบอกโบขี้หีมาดูตบปากแม่ง
ใครบอกไว้เดี๋ยวกูตบ
ไปขับไปเลย เฮียเมื่อมันทำไปมันห้าวเนี่ย
บอมทำเอ้ยไรงอก
มึงก็ขึ้นมาดิเออไอ้เชี่ยงอกไอ้ควายไอ้เชี่ยเถ่าหัวงูไอ้สัตว์
อย่ามึงไงเถ่าหัวงูแก
มึงนะเถ่าหัวมึงอะมึงน่ะมึงเนี่ยตัวมึงเองน่ะ
ไม่ไปกระหนกใช่ไหมโหลไปกระหนกใช่ไหม
โอ้โหไอ้ไม้
โอ้โหเหี้ยไม้โคตรบูดอ่ะ
ผมไปดู stream คนไม่ดังมาพี่มันชื่ออะไร
ไอ้โดนอะนะนอนมาไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
โอ้โห กูมาแล้วพวกมึง
พี่ stream แล้วเน่า
เน่ากูขอด่านะเน่าแม่มึงอะ
อะไรนะมันบอก
เอาดิเอาเปล่า
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาอะไรตัดปล่อยไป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 
ปล่อยหลังไปเลย
ปล่อยไป ก็บึ้มบัมซัมเบ้กันไป
เข้าโรงเรียนเลยนะเข้าโรงเรียนนะตะกี้ไม่เข้าโรงเรียนเราแม่งเวลาบวก
ไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่
แม่งเวลาบวกตะกี้แม่งเอา
ไอ้โบขี้หี
เออ เอาเลยเข้าเลยเข้าโรงเรียนแม่มเลย
มึงเล่นเป็นไหมฮะเฮ้ย ไปลง
เล่นเป็นไอ้สัตว์ก็มีหน้าที่แทงก็แทงไป
แทงละ
กูไม่ถือเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยรอยเชี่ยอะไรล่ะ สัตว์เมื่อกี้บุกกู เชี่ยแทงไม่โดนแทงไม่ออก เอาแม่งงี้เอาแม่งงี้ มึงก็แทงดิ ตายไปหน้าหรอตายไปงู มาแล้วจ้าไม่ได้ เฮ้ยแทงเพื่อนป่วยสัตว์ตายแล้ว มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วปล่อยกู เอาแม่งงี้สัตว์ใครห้าวะ โดนตีไปไหน ลงมาดิเหี้ยกระจอกประธาน เฮ้ยประธานมึงได้บายเหรอมึงชอบเหรอ ขับรถชนคนอื่นเขาตัวเหี้ยไปต่อไปต่อไปโรงเรียนหนึ่งต่อเลย สัตว์ลูกกระจอกไอ้เหี้ย เฮ้ยประธานประธานประธานมาเอาประธานมาเอาเว้งเว้งเว้ง โอ้ย
ใครทำโดน
เย้ยกูตายสัตว์เอ้ยโอเคครับก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันไม่น่าห้าวเลยเย้ยวันนี้ก็ไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมั่ว